พี่ไหนครับ
สวัสดีครับผมสไนเปอร์ ศ.ศศิวัฒน์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
อ่าไฟต์นี้ซ้อมมาประมาณสามอาทิตย์สองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศ.ศศิวัฒน์ครับ
อยู่ที่
กรุงเทพวัชรพลครับ
มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมเรามั่งอยู่นั่นตอนนี้
ผู้บังผู้ซ้อมมีมีตะลมฮุกสามสิบล้านแล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
กับพวกในค่ายเชื่อเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
สิบห้าย่างสิบหกครับ
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ร้อยเจ็ดห้าครับ
น้ำหนักไปปล่อยแล้วตอนนี้
ปล่อยปล่อยหกสิบสองหกสิบสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็บู๊แทงเข่าครับ
อ่ะวันนี้เราต้องมาเจอกับเดชอุทัยเนาะ
ครับผม
คงยังไม่เคยเจอแน่นอน
ยังไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยศึกษาเก่งมาต่อยเขายังได้ดูยัง
ครับผม ดูแล้วครับ
เขามวยสไตล์
อ่าสไตล์บู๊เหมือนกันครับ
วันนี้มาเจอเขานะ
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
ก็ชกตามที่ซ้อมมา
อืมก็ต่อยตามสไตล์เราแล้วเดี๋ยวไปแก้ไขวุ้นกันเวทีเอาเนาะล่าสุดไปต่อยที่ไหนไว้
ครับผม ครับผม ยุทธยาครับ
วันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
เอาวันนั้นชั่งครับ
เวทเท่าไหร่
ร้อยสามสองเนี่ยนะครับ
ร้อยสามก็เวทนี้เลยเป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
ชนะน็อกยกสี่ครับ
เอาชนะมาด้วยวันนี้เลยมาราชดำเนินเนาะ
ครับผม
เคยมาต่อยที่นี่ยัง
ครั้งแรกเลยครับ
นี่ครั้งแรกเลย
ครับ
ตื่นเต้นไหม
นิดนึงครับ
เฮ้ยตอน ตอนเย็นน่าตื่นเต้นนะ
ครับผม
อ่าวันนี้ร้อยสามสองเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ผ่านครับ
ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับผม แน่นอนครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโล
คุมมาสองโลได้ครับสองโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่
สิบ สิบ
สิบไฟเหรอ
สิบสิบกลางๆครับสิบสิบสี่สิบห้า
อื ม วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับใครเนาะ
พร้อมครับ
คนจังหวัด
กรุงเทพครับ
เอาอ๋อเด็กกทมนี่เองเอาฝากอยู่แถวไหน
เด็กกทมครับ อยู่แถวรามคำแหงครับหลังรามเลย
อ่าอ๋อฝากเชิญชวนแฟนคลับเราเลย
ก็ ฝากทางบ้านช่วยเชียร์กำลังใจให้ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่แน่นอนพร้อมเอาชนะให้ฝากนะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
อ่ะขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ